One, two, three, come on!
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆท่านครับ พรรธน์พล ฅนรากหญ้าครับ เจอกันอีกแล้วทางช่อง YouTube วันนี้ผมจะมารีวิวเรื่องไฮดรอลิก ผมได้รับพัสดุเป็นไฮดรอลิกของคันนี้มาแล้วนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนี่ผมรีวิวไปนะครับ บอกว่าสั่งไฮดรอลิกไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังมาไม่ถึง ตอนนี้ชุดไฮดรอลิกมาถึงแล้วนะครับ แต่ยังมาไม่ครบนะฮะ ยังมาไม่ครบ ยังเหลืออีกหนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นนั่นก็คือตัวสำคัญก็คือเป็นไฮดรอลิกแขนยกผานหลังนะฮะ ซึ่งตอนนี้มี FC หลายๆท่านที่ต้องการอยากจะเป็นเจ้าของนะฮะ แต่ว่าสินค้ายังไม่เข้ามานะครับ จะเข้ามาประมาณวันที่ 10นะฮะ 10 กว่าๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปรีวิวดูนะครับว่าสินค้าที่ผมสั่งมาจากร้านควายเหล็กรถไถซิ่งนะฮะ ใน Lazada เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะฮะ ผมจะเอามาใส่เจ้าคันนี้แหละนะ โอเค ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พล ฅนรากหญ้าด้วยนะครับท่านผู้ชม ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับ มีคัตเตอร์นะฮะ คัตเตอร์ ดูกันเลย มีอะไรบ้าง มีแฮนด์วาล์วที่สั่งมานะครับ มีแฮนด์วาล์วสองแกนนะฮะ ไฮดรอลิกนะฮะ ไฮดรอลิกหลังนะครับ ไฮดรอลิก อันนี้อะไร อันแรกก็คือ อ๋อ อันนี้เป็นถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมัน 3 ลิตรครึ่งนะครับ นี่ถังน้ำมันนี่ 3 ลิตรครึ่ง ได้ละหนึ่งนะฮะ ถังน้ำมัน สอง โอ้ อันนี้เป็นไฮดรอลิกหน้านะครับ ไฮดรอลิกหน้าสีแดงเลย สีแดง อันนี้เป็น โอ้ นี่เป็นลูกปืน ตัวนี้เป็นลูก เป็นตาเนี่ยฮะ เขาเรียกตาแมวนะ ตาแมวหรือตานกเอี้ยง ตาควายนี่แหละ แล้วแต่จะเรียกแต่ละพื้นที่นะครับ เป็นเกลียวละเอียดนะฮะ ละเอียดยิบเลยเกลียว สามารถที่จะ เอ๊ะ อย่างนี้ข้อดีอย่างนี้อย่างดีอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ บางยี่ห้อหรือบางรุ่นนะฮะที่ผมเคยไปรีวิวมานะครับ ว่าบางทีเขาอาจจะเป็นตายตัวนะครับ ตายตัวไม่สามารถที่จะบิด ไม่สามารถที่จะบิดตัวนี้ได้นะ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยตัวที่ใส่สายไฮดรอลิกบางทีอาจจะหันไปทางหน้า หรืออาจจะหันไปทางหลังหรืออาจจะหันออกข้าง แต่ถ้ามีตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับตัวนี้จะไปแบบอิสระเลยครับ หมุนไปไหนก็ได้นะครับ โอเค นี่โอเค แจ๋วเลยฮะ ระยะชัก 40 เซนนะครับ ไฮดรอลิกหน้า ไฮดรอลิกหน้า อันนี้เป็น อันนี้เป็น ปั๊มน้ำมัน เป็น เรียกว่ามู่เล่ปั๊มน้ำมันนะครับ มู่เล่ปั๊มน้ำมันนะฮะ ก็สามารถอัดจระบีได้ด้วยนะครับเนี่ย สามารถอัดจระบีได้ให้มันลื่นนะฮะ เป็นร่องบีนะฮะ ร่องบี หนึ่งตัว นะฮะ เดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะเป็น อันนี้ หลุดมือ อันนี้เป็นน่าจะเป็น ปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกนะฮะเพื่อนนะ ปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ให้ดู ปั๊มน้ำมันไฮดรอลิก ร่างหน้าตาเป็นยังไงก็ถ้าท่านที่เคยเห็นก็ อาจจะเคยเห็นแล้วแหละนะ นี่ฮะเป็นอย่างนี้ มีอะไรบ้างมีน็อต เห็นดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะ นี่นะ โอ้ใช่ฮะ เป็น ปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกนะฮะ ก็ออกดูนะปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกไอ้ตัวนี้น็อตตัวนี้ก็เป็นพวก น็อตที่ต่อเข้ากับพวกนี้นะฮะนี่ต่อเข้ากับทั้งสองด้านนี้ นี่ก็เป็น เข้าและออกนะฮะขออนุญาตใส่แว่นนะ เป็นรุ่น 306 นะฮะ CBN F 306 2,000 MPa นะ 2,000 รอบต่อวินาทีนะครับ ที่ประกอบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนนะ นี่เลย จะมีล็อกของเขานะฮะ ล็อกของเขาเนี่ยเป็นอย่างนี้ ล็อกของเขานี่นะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ในนี้นะครับ น็อตอยู่ในนี้ขันเข้าไปเลยนะฮะนี่ ตัวนี้ผมก็จะมาติดตั้งอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปทดสอบให้ติดตั้งให้ดูนะเดี๋ยวรีวิวก่อน อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็คือ hand valve ตัวสุดท้ายนี้เป็น hand valve นะฮะ hand valve hand valve หรือว่า control นั่นเองนะฮะ ถ้าภาษาช่างเนี่ยเขาจะเรียก hand valve นะถ้าเป็นคนทั่วไปเขาจะเรียก control สองแกนนะตัวนี้ มีน้ำมันมาพร้อมเลยฮะ สีแดงอีกแล้วครับท่าน สีแดง hand valve ตรงนี้นะครับ ใหม่เอี่ยมเลยครับเพื่อนๆใหม่เอี่ยมเลยใส่น้ำมันมาพร้อมเลย นี่นะครับ เนี่ยครับวันนี้มีมาแค่นี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่า มีมาแล้ว แฮนด์วาล์วนะครับ แฮนด์วาล์วมาใส่ แฮนด์วาล์วนะครับแฮนด์วาล์ว1 2แกนนะครับแฮนด์วาล์ว2แกน สองจุดนะฮะแล้วก็อันนี้ชุด น็อตของปั๊มน้ำมันนะครับแล้วก็กระบอกหน้า แล้วก็ถังน้ำมันนะครับยังเหลืออีกหนึ่งชิ้นนะฮะที่ยังไม่ส่งมานะครับก็คือ เป็นแขน ไฮดรอลิกแขนยกหลังนะครับที่ผมรีวิวไปที่ว่าตัว 3,290 บาทนั่นแหละตัวนั้นแหละนะครับยังมาไม่ถึงนะครับเพราะว่าตอนนี้สินค้ากำลังจะเข้ามาในที่ท่าเรืออยู่นะครับจะเทียบท่าประมาณวันที่10นะฮะก็หลังจากวันที่10แล้วเนี่ยลูกค้าที่รออยู่นะครับ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้สมหวัง สมดังตั้งใจก่อนวันที่15 เมษายนนี้แน่นอนนะครับเตรียมเงินกันไว้ให้ดีก็แล้วกันนะเพื่อนๆนะ ถ้าใครเร็วก่อนได้ก่อนนะครับเพราะว่าสินค้ารอบนี้มาจำนวนจำกัดนะประมาณ60ตัวนะฮะประมาณ60ชุด นะ โอเค เดี๋ยวผมจะไป ใส่เลยนะเพราะว่าผมรอมานานแล้วผมจะเอาตัวนี้ ไปแทนไอ้ไฮดรอลิกตัวเก่าของผมตัวนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูไฮดรอลิกตัวเก่า นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะเอามาแทนไฮดรอลิกตัวเก่าแล้วไอ้ไฮดรอลิกตัวนี้มันชำรุดแล้วนะครับมันชำรุดทรุดโทรมมาแล้วใช้มาหลายเดือนแล้วนะครับก็ถึงคราวที่จะต้องเปลี่ยนแล้วหมดอายุแล้วก็จะเอา <laughs> ไฮดรอลิกตัวนี้มาใส่แทนนะครับนี่จะเอาไฮดรอลิกตัวนี้มาใส่แทน ไฮดรอลิกแขนยาวแล้วก็ ไอ้ตัวแฮนด์วาล์วตัวนี้ ผมคิดว่าผมน่าจะเอาไป ติดตั้งบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวทดสอบให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนนะคันนี้ นี่นะ เนี่ยไฮดรอลิกหลังเนี่ยตัวนี้ยังไม่มานะครับเพื่อนๆนี่เลยติดตรงนี้แหละน่าจะเหมาะสมที่สุดนะเท่าที่ผมดู แล้วก็มันจะดูแบบ สวยงามนะ นี่นะครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะฮะเพื่อนนะปุ๊บ แขนผมก็ยังไม่หายดีเลย นี่นะครับ ตอนแรกใจจริงผมบอกว่าผมคิดว่าผมจะติดอยู่ตรงพื้นนี้นะฮะแต่ ปรากฏว่าคิดไปคิดมาเอ๊ะมันยากนะฮะเวลาเราจะซ่อมแซมหรือว่าเราจะ ทำอะไรนะมัน จะยากและยิ่งถ้าไว้ตรงข้างล่างนี้นะครับเราต้องต่อเข้ามาเอามาวาง control มันจะเชื่อมเหล็กทำเหล็กใหม่มาอยู่ตรงนี้มันก็จะเกะกะนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ถนัดขวานะครับผมก็ คิดว่าน่าจะเอาไว้ตรงนี้แหละนะครับน่าจะเอาไว้ประมาณนี้แหละนะ นี่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะแล้วก็ ไฮดรอลิกไฮ ปั๊มน้ำมันไฮดรอลิก ปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกก็น่าจะอยู่ตรงประมาณนี้แหละนะครับ นี่ปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับนะ คิดว่าอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ครับอยากเข้าไปในนะ จะคล้ายๆของช่างไก่หรือว่าช่างทั่วไปนั่นแหละเพื่อนๆนะ นี่นะครับ เพราะว่าตรงนี้พอดีมีรูยึดพอดีเลยนะ รูยึดตรงนี้พอดีเลยหนึ่งตัวนะฮะ รูยึดหนึ่งตัวแล้วก็ อาจจะเชื่อม ขาตั้งขึ้นเพื่อจะยึดน็อตตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้มันจะต้องขยับได้นะครับเพื่อนๆขยับเวลาเรา ตั้งสายพานนะครับเพราะว่าผมจะใช้ สายพานเส้นในนะครับ ใช้สายพานเส้นใน ประมาณนี้นะครับ สายพานเส้นใน ที่ดูกันก็แบบจะ ที่จริงแล้วผมอยากจะ เอาไว้ทางด้านนอกเหมือนกันนะครับตัวนี้ จะเอาไว้ตัว ใช้ร่อง มู่เล่ตัวนอกนะฮะ จะลองดูก่อนแต่อยู่ประมาณนี้แหละนะเพื่อนๆนะถังน้ำมันไฮดรอลิกส่วนมากเห็นหลายหลายช่างเขาจะติดตรงนี้นะฮะ แต่ของผมนี่ ถ้าติดตรงนี้มันก็ จะติดท่อไอเสียนะครับ จะไปติดตรงไหนดี ตรงนี้ ตรงนี้ มันก็ไม่สวยก็คงจะติดตรงนี้แหละเพื่อนๆนะเพียงแต่ว่า ผมจะต้องขยับเครื่องออกไปอีกประมาณสัก นิ้วหนึ่งนะฮะถ้าขยับเครื่องออกไปอีกประมาณนิ้วหนึ่งนี่ก็จะติดได้นะครับ นี่ครับเพื่อนเพื่อนครับเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรฮะ ใส่แล้วฮะไฮดรอลิกเปลี่ยนไฮดรอลิกตัวใหม่แล้วตัวเก่าหมดสภาพไปแล้วนะฮะ นี่ ดูแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ใส่สายไฮดรอลิกนะครับเพราะว่า ทดสอบดูก่อนนะฮะกำลังใส่ใหม่ๆนะครับไฮดรอลิกตัวหน้าใส่ตรงนี้ เราไปดู แฮนด์วาล์วผมครับแฮนด์วาล์วผมติดตั้งตรงนี้นะครับเพื่อนๆตอนแรกผมคิดว่าผมจะ ติด เอามาหลบข้างในนี้นะฮะแต่ว่า มันเวลา เราขันน็อตอะไรพวกสายไฮดรอลิกตัวนี้ มันจะขันยากนะครับเพราะมันอยู่ในมุมแคบเพราะฉะนั้น ผมก็เลยคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยผมจะ ในซอกนี้นะครับผมจะเอาถังน้ำมันมาใส่ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับเพราะว่าถ้าผม ใส่ตรงนี้แล้วนะครับ มันจะชิดกับท่อไอเสียนะครับแล้วก็ ผมกะว่าผมจะขยับไปนี้ไปหน้านิดนึงนะครับเป็นแต่ว่า เดี๋ยวขออภัยนะถ้าว่า กล้องมันเดินเร็วไปนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะฮะ ตอนแรกผมกะว่าจะขยับมาข้างด้านหน้าสักนิ้วหนึ่งนะฮะ แต่มันมี2เหตุผลและ2ปัจจัยนะก็คือปัจจัยที่1ตรงนี้ฮะ ช่างโอไม่ได้เจาะรูไม้ผมถึงขนาดนี้นะฮะทั้งสองข้างเลยถ้าผมจะขยับมานี้ผมจะต้องไปถอดเครื่องออกแล้วต้องเจาะรูออกมาอีก1นิ้วนะฮะแล้วก็ ถ้าผมเจาะมาขยับมาอีก1นิ้วข้อเสียของผมก็คือนี่ฮะตรงนี้เลย <laughs> นี่ท่อ สายน้ำมันไฮดรอลิกตัวนี้นะครับจะมาชนกับตัวนี้ถ้าเกิดตัวไฟเนี่ยขยับมาอีก1นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ไม่ได้เพราะว่ายังไงผมก็ต้องใช้ข้องอลงนะฮะข้องอลงอยู่ดีแต่ว่า มันจะชิดขยับมาตรงนี้มันจะใส่ยากก็เลย บอกว่าโอเคไม่ตกลงไม่ขยับละนะฮะผมก็จะใช้วิธี นะผมจะใช้วิธี เอา ถังน้ำมันนะฮะ เนี่ยตอนแรกผมบอกว่า ผมจะเอาน้ำมันถังน้ำมันใส่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะ นี่ฮะใส่ตรงเนี้ย แต่ทีเนี้ยมันติดเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ขออภัยฮะ เนี่ย ผมจะใส่ตรงนี้นะฮะก็คือมันติดนะฮะแล้วก็ สมมตินะฮะสมมติว่าผมใส่ตรงนี้นะฮะ ผมว่ามันไม่สวยนะ ฮะผมพยายามจะทำรถคันนี้ให้มันสวย นะครับ จะทำให้มันสวย แต่ถ้าผมติดตั้งตรงนั้นนะฮะ มันจะไม่สวยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม แล้วอีกถ้าเกิดผมขยับไปนิ้วหนึ่ง มันก็ยังอยู่ใกล้ท่อไอเสียไม่มีปัญหานะแต่ว่า มันจะไม่สวยเพราะว่าเผอิญว่ารถของผมมันมีตัวนี้ด้วยนะฮะมันมีตัวนี้ด้วยมันเหมือนกับรถช่างอื่นนะฮะที่เขาไม่มีตัวนี้แล้วเขาสามารถที่จะใส่ได้แต่ทีเนี้ย ผมจะแก้ไขด้วยวิธีนี้ครับเพื่อนๆฮะผมจะใช้ถังน้ำมันตัวนี้นะครับมาแอบอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะ แอบอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ อยู่ตำแหน่งนี้พอดีเลยนะฮะเห็นไหม นี่ สมมติแต่จะยกขึ้นสูงยกจากพื้นประมาณสักนิ้วหนึ่งนะฮะ แต่ผมอยากจะให้ดูมุมกว้างๆดูฮะสมมติว่าถ้าเกิดผมตั้งอยู่ตรงนี้ วิธีการติดตั้งสายน้ำมันของผมฮะ สมมติอยู่ตรงนี้นะฮะแต่มันจะสูงกว่านี้ประมาณสูงนิดนึงเติมน้ำมันผมก็เติมได้นะฮะเติมน้ำมันก็ผมก็เติมได้แล้วก็ นี่ฮะ สาย นี่สายผมก็ต่อง่ายนะครับ ตัวนี้เป็น สายน้ำมัน กลับนะฮะสายกลับจาก ปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกไอ้ตัวนี้สายลงน้ำมันไฮดรอลิกนะผมก็ต่อจากนี้ต่อน้ำมันสายไฮดรอลิกตรงนี้เข้าไปที่ปั๊ม ไฮดรอลิกนะฮะ นี่ปั๊มตัวนี้นะครับ ปั๊มตัวนี้ผมจะติดตั้งตรงนี้นะฮะ ผมจะติดตั้งตรงนี้นะครับ ผมมี นี่ผมเหล็กตัวนี้นะฮะ เหล็กตัวนี้ผมก็จะเชื่อมผมจะเอามาวางตำแหน่งนี้นะฮะ นี่ประมาณนี้ผมจะเชื่อมอยู่ตำแหน่งนี้นะฮะ ผมจะต้องเจาะรูนะผมจะต้องเจาะรูแต่ผมไม่เจาะแล้วผมจะใช้ใบมีด ใบตัดนะครับตัดออกมาประมาณสัก ข้างละ2นิ้วนะฮะเพื่อที่จะให้ เพื่อที่จะให้ตัวเนี้ย ขยับได้นะฮะเวลาเราสายพานมันตึงหรือว่าสายพานหย่อนนะฮะผมจะใช้ขยับได้นะฮะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆท่านใดที่อยากจะทำตามก็ไม่เป็นไรนะฮะเป็น แล้วแต่สะดวกใครสะดวกมันก็แล้วกันนะฮะเป็นวิทยาทานนะ โอเคนะฮะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะ ประกอบตัวนี้ต่อนะฮะแต่ผมจะทำตัวนี้ต่อ ถ้าท่านใดที่ชอบใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วยนะครับ